สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับผม Not Channel ตรงนี้แก วันนี้ วันนี้ผมก็จะมาเล่นจอห์นวูชี รอ โอเค นี่จอห์นวูชีจอห์นวูชี ผมจะเล่นเก็บตังค์ แล้วก็จะเอาไปรวมหาเลนหน้าด้วย เซตที่ผมจะใช้ก็จะมี แผนพิเศษ ออฟกู้ห้าสิบ ได้รับเงินคืนห้าสิบ โดนก๊อปปี้สองพันยี่สิบ ออฟขโมยการ์ดสามห้าหมวกป้องกัน ออฟขโมยการ์ดเหมือนกันแหละ แล้วก็หลุมดำกับเมือง ออฟฟื้นฟูการ์ด ก็ไม่มีตัดการ์ด มีแต่ฟื้นฟู แล้วก็ขโมย ผมจะทำตาม quest ของต้นอ่อนด้วย ทำอะไรไม่รู้ แปลว่าให้เล่น ผมอยากได้เพชรอะ เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ ถ้าใครตาดีๆตรงปุ่ม ปุ่มเริ่มจะมีเพชรกับตังอยู่ ซาฮา เกลียดซาฮา มันชอบทำลายตัง เผลอๆมันมีนี่ด้วย อะไรสักอย่างที่เป็นแบบเรือส่งไปเกาะร้างอะ ไม่มีโว้ย มีโหรกาไหม ไม่มีโหรกาด้วย โอเค ถ้าเราเจอซาฮาแนะนำให้อยู่แถวล่างๆไว้ มันจะได้วาร์ปกับเมืองได้ อย่างน้อยเราต้องมีสักแลนด์มาร์กก่อน ติด สวย มีสลับหลุมไหม ไม่มีเหรอ งั้นเอาอีกสิบสองแล้วกัน มาอยู่แถวๆจุดเริ่มต้นไว้ แถวๆแถวเนี้ย เวลามันมาทำลายตังค์แล้วก็ทอยผ่านจุดสตาร์ทได้เลย อ้าว ทำไมเงาไม่สร้างไว้ น้องจอน ทำไมน้องจอนไม่สร้างเงา ซาฮาต้องเจอเวลา ตบกัน เออ slow life เหลือเกิน คิดสิ เออ อ้าว มาอยู่หน้าวี ทุกคนเราจะโดนดูดแล้ว เอ้ย เรามีหมวกป้องกัน เรามีหมวกป้องกันนี่นะ เบอร์สอง ออกสักไกลเลย นะ ยังไม่ติดอีก จะว่ามาดูดให้ได้ใช่ไหม ไว้สุดน้ำหน้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทำไมมันทอยเบิ้ลดีจังวะ มีเงาแล้วโว้ย เฮ้ย มันจะ victory แล้ว ก็ไม่ได้แพงนี่นะ อ่ะตกบ้านแล้วเข้าไป วายวาร์ปหมดแล้วช่วยไม่ได้ เราต้องวางหลุมดำไว้ที่คุกซะละ ขอกดคู่ขี้กาสิบสอง อัดคลิปที่ไรเครื่องร้อนทุกที ยังไม่ติดอีก หานี่นี่ เออเห็นนะก็เบิ้ลให้เว้ย เท่าไหร่แล้ว สามคิดว่าจะติดไหม ก็ยังไม่ติด กูจะขายมันทิ้งแล้วกูจะใส่แปนเบิลละ มันก็จะมาเผาเงินเรา จะวิกสินะ แม่งถ้าแม่งติดนะเหี้ย มาดูสิ ออกพ่อมึงตาย เราเซตเวลากูไปไหนวะ ไม่สัตว์ อีเตนหมา คิดแพ็กเหี้ยแค่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์สารแหน่ติดดีชิบหาย วายวาร์ปหมดแล้วส่วนน้ำหน้า กูได้แลนแล้ว ตาย สมน้ำหน้า จะจัดเวลาให้เสร็จซะหน่อย โอ้รีบเหลือเกิน คนที่สองนี่แหละดี ทำไมมันกระตุกวะ เกมนั้นชื่อ ไม่มีอะไรน่าห่วง ขโมยการ์ดไม่เห็นขโมยการ์ดเลย รอแลนผุดเว้ย สร้างแค่นิดเดียวพอเดี๋ยวให้มาสร้างให้ แลนก็ยังไม่ผุดเนาะ เนี่ยโคตรเหี้ยทำไมตังของมันเนี่ย อืม เชิญ เพราะยังไงบ้านกูก็แพงอยู่แล้ว คิดช้าจัง เนี่ยแม่งไม่ติดสักทีเป็นเหี้ยอะไร ว้ายสมน้ำหน้าออโต้แล้ว ติดทุกทีเหี้ย มึงกูตายหาเลย อ้าวแล้วเงาก็ไม่สร้างเป็นเหี้ยอะไร แทนที่จะดึงก็ไม่ดึงเป็นเหี้ยอะไร ดึงมาสักทีเหี้ย ยังไม่ล้มอีกไอ้เหี้ย เออ คะแนนเพิ่มน้อยชิบหายเลย จะเสร็จเวลาแป๊บ ไม่ กูไม่รีบ ไกด์วังใต้สมุทร เป็นจรวด สวย เร็วๆนี้ลีลาว่ะ อัปโหลดช้าชิบหายเลย เนี่ยเจอเหี้ยอีกอะ เป็นอะไร เบิดกลับเบื้องสองเบื้องสี่เป็นเหี้ยอะไรเหลือเกินกะไม่เคยแม่นสักทีทำไมมันทอยได้โง่ขนาดนี้ มาเชิญปาร์ตี้ผี เฮ้ยทำไมมันค้างอะ slow life จังวะ ดูซิมันจะทำอะไร อ๋อคือจะเชิญ แป๊บนึงนะเจ้านายหุบปากดิ ทำไมเขาถึงวางไว้ตรงนั้นนะ ไอ้เหี้ยทอยด้วยควายอีกอะ เป็นอะไร บ้าเหี้ย เมื่อนี้อะสวย มันมีออฟขโมยการ์ดอะไรพวกนั้นวะ ไม่มี เออซื้อต่อแม่งเลย เหี้ยเพลง มันมีสกิลวับกับเงาไหมวะ ไม่ติดอีกอะ เบื่อชิบหาย เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย เสียใจด้วยนะ เงาไม่ได้มีที่นั่นที่เดียว ไม่ติดอีกแล้วเหี้ยเลย แม่งก็ยังไม่ติดเหี้ยน่ารำคาญ นี่แหละกูโดนแม่งขังละ คิดว่ากูถอยเป็นสองไม่ได้หรือไง ไม่เหี้ยสร้างสักที มันให้มีเงาได้ไม่เกินกี่เงานะ สามหรือสี่เนี่ย ไม่ติดอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไร แม่งน่ารำคาญไม่ติดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมึงน่ารังเกียจชิบหาย มาเหี้ยกูไม่สร้างมึงให้มึงสร้างเองแล้วกัน แต่กูลงไม่ได้ก็แม่งเลย เหี้ย เออเหี้ยชนะสักที ใครกดอะโว้ยใครกดก็โง่แล้ว เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ที่เหลือผมจะไปเล่นหลังไมค์เอาเองก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย